กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ และสมาชิกทุกท่านนะครับผมขออนุญาตใช้เวลาสักเล็กน้อยในการชี้แจงใน 2-3 ประเด็นนะครับประเด็นแรกคดีตู้ห่าวเลยที่พูดกันมาหลายหลายท่านเนี่ยนะครับ ผมก็ย้อนกลับไปนิดหนึ่งก็แล้วกันว่าพฤติกรรมเหล่านี้มันเกิดขึ้นมานานพอสมควรนะแล้วจริงๆแล้วก็เกิดมาตั้งแต่ก่อนปี 57 แล้วตัวตู้ห่าวเนี่ยเข้ามาตั้งแต่ปี 54 นะครับมีการอนุมัติอนุญาตเรื่องสัญชาติต่างๆตั้งแต่ 54 กระบวนการเรื่องสัญชาติก็เดินมาเรื่อย นะจนกระทั่งถึงรัฐบาลปัจจุบันในเมื่อท่านเสนอมาตามนั้นแล้วตรวจสอบแล้วมันถูกต้องมันก็เป็นการอนุมัติตามขั้นตอนตามกฎหมายนะเพราะฉะนั้น คิดย้อนกลับไปให้ผมนิดหนึ่งก็แล้วกันนะเกิดมาตั้งแต่ก่อนปี 57 ที่เขาเข้ามา แล้วพฤติกรรมเหล่านี้ เมื่อเราทราบในวันนี้นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะทำไมที่ผ่านมา ไม่มีใครทราบเลยหรือไงนะวันนี้ก็ต้อง มีการฟ้องร้องมีการให้ข้อมูลมาจากประชาชนภาคประชาชนซึ่งผมก็รับมาหมดทุกเรื่องนะครับ เมื่อผมทราบผมก็ให้สืบสวนสอบสวน เพราะจริงๆแล้วก็ไม่อยากกระโทษใครมันอาจจะถูกปล่อยปละ มานานแล้ว เงินเหล่านี้ผมย้อนกลับไปให้สอบสวนกลับมาว่ามันใช้กันมาอย่างไรเมื่อไหร่ ก็ทราบว่าได้ใช้ในการซื้อกิจการอสังหาริมทรัพย์ เรียกว่ายกหมู่บ้านนะครับผมไม่ทราบบริษัทของใครเหมือนกันยกหมู่บ้านหลายหมู่บ้านด้วยกัน สำหรับรัฐบาลนี้ไม่มีแน่นอนนะครับในการขายบ้านและแถมสัญชาติให้เนี่ยไม่มีนะครับ ถ้าไปเช็คดีๆภรรยาตู้ห่าวก็มีความเกี่ยวข้องกับ ขออนุญาตกล่าวถึงนะครับกับอดีตรัฐมนตรีสมัย บางพรรคกันแล้วกัน นะไปดูข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับ ผมยืนยันว่าตั้งแต่ต้น คุณชูวิทย์ก็ได้มาเจอผม ผมก็รับฟังท่าน แล้วก็ได้ส่งข้อมูลให้ตำรวจดำเนินการโดยทันที หลักที่ทำก็ต้องมีนะครับผมทำถูกต้องแต่อาจไม่ถูกใจไม่ทันใจทุกคน นะครับการดำเนินการบางอย่างอยู่ในขั้นตอนบางอย่างเปิดเผยได้บางอย่างก็เปิดเผยไม่ได้ เพราะอยู่ในขั้นตอนกระบวนการสอบสวนนะครับประเด็นที่หนึ่งกรณีการออกหมายเรียกส.อุปกิจ ของพนักงานสอบสวน กองบัญชาการบช.ปส.นะครับ กองบัญชาการตำรวจนครบาลและกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดได้มีการสืบสวน จับกุมผู้ต้องหาที่มีส่วนเกี่ยวข้องพัวพัน และสามารถขยายผลดำเนินคดีได้หลายรายบางรายก็หลบหนีไปซึ่งพนักงานสอบสวนเขาออกหมายจับและติดตามจับกุมมาได้ บางรายที่หลบหนีอยู่ก็ยังสืบสวนเพื่อจะต้องจับกุมให้ได้ ส่วนที่ท่านสมาชิกได้อภิปรายว่ามีสวเข้าไปเกี่ยวข้องพัวพันนั้น ทั้งนี้เจ้าที่ตำรวจทั้งสืบสวนและสอบสวน ก็ได้เข้าไปดำเนินการไปตามอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายปวิอาญา ส่วนการเพิกถอนหมายจับก็เป็นดุลยพินิจของทั้งฝ่ายตุลาการ ซึ่งก็มีความเห็นให้พนักงานสอบสวนไปออกหมายเรียกก่อน เรื่องนี้ผมไม่ขอเข้าไปก้าวก่ายนะครับไม่ได้ช่วยเหลือใครนี่คือกระบวนการทางกฎหมายกระบวนการยุติธรรมเป็นแบบนี้นะครับ ความเห็นนี้ เนื่องจากที่ผมพูดแบบนี้เพราะว่าไม่ใช่การปฏิบัติหน้าที่ของฝ่ายบริหาร นะเป็นหน้าที่ของกระบวนการยุติธรรม เริ่มต้นตั้งแต่ตำรวจอัยการศาลนะครับ แล้วเรื่องนี้เป็นความผิดนอกราชอาณาจักรที่พนักงานสอบสวนต้องร่วมทำการสอบสวนร่วมกับพนักงานอัยการที่อัยการสูงสุดมอบหมายตามกฎหมาย ผมก็ให้ทุกคนทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องกฎหมายเนี่ยเข้ามาสอบสวนด้วยกันผมสั่งท่านไม่ได้อยู่แล้ว เป็นเรื่องของกระบวนการในการบริการในการบริหารจัดการคดีนี้ให้สิ้นสุดให้ได้โดยเร็วนะครับเพราะนั้นจำเป็นต้องมีการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานให้รัดกุมรอบคอบก่อน ถ้าพบว่ามีใครเกี่ยวข้องเพิ่มคดีก็จะออกหมายเรียก ส่วนจะเรียกตอนไหนอย่างไรก็ไปดูระยะพินิจ และการปฏิบัติของพนักงานสอบสวนตามกฎหมายปวิอาญา ซึ่งคดียังอยู่ระหว่างการสอบสวนและยังอยู่ภายในอายุความ ถ้าออกหมายเรียกเมื่อไหร่ภายใน15วันไม่มาพบพนักงานสอบสวนเขาก็มีเหตุในการที่จะออกหมายจับ เพราะนั้นไม่มีใครไปเอื้อประโยชน์หรือช่วยเหลืออย่างไรได้หรอกครับ เพราะเป็นการปฏิบัติตามกฎหมาย ประเด็นที่2กลุ่มธุรกิจจีนสีเทาผับเจนหลิงนะครับเรื่องนี้ตำรวจนครบาลได้มีการสืบสวนตรวจค้นจับกุมและขยายผล ก็ได้ผู้ต้องหามาหลายสิบราย บางรายก็หลบหนีออกหมายจับ และอยู่ระหว่างการติดตามจับกุมมาดำเนินคดีตามกฎหมาย ส่วนที่พูดว่ามีตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องพัวพันผู้บัญชาก็มีการตั้งกรรมการสืบสวนสอบสวน มีคำสั่งให้ออกราชการไว้ก่อนไปแล้ว รายใดดูแล้วว่ามีความผิดอาญาด้วยก็ดำเนินคดีอาญาไปตามกฎหมายส่วนที่บอกว่าไปย้ายคนขยันคนทำงานเรื่องนี้เป็นเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายซึ่งอยู่ภายในอำนาจของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งได้พิจารณาไปตามกฎเกณฑ์หลักเกณฑ์และระเบียบต่างๆของเขาแล้วนะครับ ประเด็นที่3กรณียูชินซี ตั้งสมาคมปลอมเพื่อช่วยทำวีซ่านำคนจีนสีเทาเข้าประเทศ ในห่วงปี 63 ถึง 64 จำนวน 7,000 คนโดยมีเจ้าที่ตม.ช่วยเหลือ วันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติดำเนินการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน ได้ชี้แจงข้อมูลความคืบหน้าให้ทางสื่อมวลชนทราบเป็นระยะระยะแล้ว ก็จะเห็นว่าตำรวจเขาพยายามจะทำดำเนินการอย่างตรงไปตรงมานะครับหากพบเจ้าที่ผู้ใดไปร่วมกระทำผิดก็ต้องดำเนินการทั้งวินัยและอาญาไม่มีการยกเว้นรวมทั้งคนไทยหลายคนที่อาจจะเข้ามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะครับที่รับประโยชน์เรื่องนี้ผมก็ได้ยืนยันอยู่เสมอมานะครับผมจะไม่เกี่ยวข้องเรื่องเหล่านี้เด็ดขาด เพราะทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันนะครับ ในเรื่องของกรณีที่ท่านพูดถึงคอร์รัปชันโน่นนี่อะไรต่างๆผมก็ไม่อยากจะย้อนกลับไปนะฮะ ก็หลายท่านก็ยังกล้าจะพูดออกมา รัฐมนตรีหลายคนอดีตรัฐมนตรีหลายคนก็มีปัญหาเรื่องคอร์รัปชันติดคุกหลายคนไปต่างประเทศก็มี ตั้งแต่ปีรัฐบาลปี57ของผมนั้นยังไม่มีรัฐมนตรีท่านไหนติดคุกสักรายเลย นี่คือข้อเท็จจริง ต่อไป เรื่องที่สมาชิกท่านได้กล่าวเมื่อสักครู่เรื่องกรมน ผมก็ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรกับใครคนดีๆเขาก็ไม่เห็นมีปัญหามีท่านมีปัญหาท่านมีปัญหากับกฎหมายทุกฉบับอยู่แล้วนะเท่าที่ผมสังเกตมา ผมก็ไม่ว่าอะไรท่านนะแต่อย่าลืมว่าคนที่เหลือนะเขาอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันเขาไม่ได้เดือดร้อน มีคุณเดือดร้อนอยู่คนเดียวหรือหลายคนผมก็ไม่ทราบเหมือนกันกรมนเป็นหน่วยงานจัดตั้งขึ้นมาด้วยภายใต้กฎหมาย แล้วก็มีนายกรัฐมนตรีเป็นผอ.รมน.ก่อนหน้านั้นนายกรัฐมนตรีทุกคนเป็นผอ.รมน.ก่อนผมไปเป็นวันนี้ผมก็ปฏิบัติการภายใต้ นายก ของท่านน่ะ ท่านที่แล้วอ่ะท่านก็สั่งงานผมท่านก็ประชุมกับผม ผมไม่เห็นท่านจะมีปัญหาอะไรกับผมเลยไอ้กรมนเนี่ย นะมันเป็นกลไกเป็นศูนย์ประสานงาน ในการต่อต้านภัยคุกคามในทุกรูปแบบนะครับ เป็นการบูรณาการการร่วมกันระหว่างพลเรือนและตำรวจทหาร และมีงานฟังก์ชันแล้ว อันนี้ก็เป็นงานในเรื่องของการบูรณาการร่วมกันนะครับเพราะนั้นจะเห็นว่าหลายประเทศเขาก็มีหน่วยงานลักษณะเช่นนี้เหมือนกัน ในกรณีที่มีเกิดเหตุการณ์ในพื้นที่โน้นพื้นที่นี้ ซึ่งอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการทำงานที่จะต้องประสานงานกันอย่างใกล้ชิดมันก็มีหน่วยงานอย่างนี้ขึ้นมาและมีกฎหมายของเขาขึ้นมาเหมือนกันนะครับเช่นในกรณีที่มีปัญหาภาคใต้มีปัญหาที่โน่นที่นี่ นะก็จำเป็นต้องมีหน่วยงาน เฉพาะกิจลงไปเพิ่มเติมนะครับเมื่อมันไม่มีหน้าที่มันหมดแล้วมันเลิกมันไม่มีปัญหาแล้วมันก็ไม่ต้องไปทำ นะวันหน้าถ้ามันไม่มีปัญหาก็ยกเลิกได้วันหน้านะครับ เพราะนั้นอันนี้ก็กราบเรียนเพื่อให้ทุกคนเข้าใจด้วยไม่ใช่เพื่อจะรักษาอำนาจให้ผม เรื่องการนิรโทษที่ท่านพูดเมื่อกี้ที่ผมพูดก็หมายความว่าการนิรโทษกรรมเนี่ยวันนี้เราก็มีในเรื่องของการอภัยโทษมีอะไรอยู่แล้วเรื่องนิรโทษเป็นเรื่องของสภานะแต่ผมคิดว่า ท่านถามผมผมก็บอกกับตัวผมอะผมก็ไม่เห็นด้วยแค่นั้นเอง นะก็เป็นเรื่องของสภาของท่าน แต่รู้สึกว่าท่านมีปัญหากฎหมายทุกฉบับเลยเท่าที่ผมสังเกตมานะ ท่านจะยกเลิกโน่นยกเลิกนี่ปล่อยคนจากโน่นจากนี่แล้วอีกหน่อยมันจะอยู่กันยังไงผมไม่รู้เหมือนกัน นะจะอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งอยู่ท่ามกลางการที่จะปลุกปั่นให้เด็กเล็ก เด็กอายุ14เนี่ยออกมาได้ยังไง เขาควรจะเรียนหนังสือ เขาควรจะเรียนหนังสือเขาควรจะรักพ่อรักแม่รักผู้ปกครองรักครูอาจารย์เขาออกมาด้วยอะไรผมไม่รู้เหมือนกัน นะเสร็จแล้วก็มา แอบอยู่ข้างหลัง ตัวเองก็ไม่ได้โดนคดีอะไรทั้งสิ้นน่ะหรือโดนก็ยังไม่มีสิทธิ์คุ้มครองตัวเองก็ว่าไปนะ แล้วท่านพูดมาผมก็ต้องพูดกลับไปแค่นั้นเองนะครับอย่าโกรธผม ในเรื่องสถานการณ์ภาคใต้วันนี้ ท่านต้องพูดอย่างระมัดระวังเพราะมันเกี่ยวพันกับหลายประเทศด้วยกัน นะในกลุ่มประเทศ OIC กลุ่มประเทศมุสลิม นะครับหลายประเทศเขามีส่วนเกี่ยวข้องในการแก้ปัญหากับเรา นะครับร่วมมือกับเราในทุกมิตินะครับแล้ววันนี้การแก้ปัญหาตรงนี้มันก็จำเป็นนะครับที่ต้องมีกลไกลงไปเพิ่มเติมในการแก้ปัญหาเมื่อมันยุติได้อะไรได้แล้วมันก็ถอนกำลังกลับมาก็เท่านั้นเองที่ไปไม่ใช่ไปคุมคนไม่ได้ไปกดหัวคน นะท่านมองทุกอย่างที่ทำเนี่ยกดหัวคนหมด แล้วมันจะทำงานกันยังไงล่ะครับ การบริหารราชการแผ่นดินมันก็ต้องมีการบังคับบัญชาการสั่งการการควบคุมกับดูแล นะผมเห็นว่าวันนี้การเดินหน้าของการแก้ปัญหาใต้ก็ไปได้เยอะแล้วแต่อย่าลืมว่ามันเป็นการมีความร่วมมือจากนอกประเทศด้วยอันนั้นแหละคือประเด็นผมไม่อยากให้ท่านพูดมากนักถ้าไม่รู้แล้วอย่าพูด นะครับอย่าพูดและอย่าเอาคลิปแบบเมื่อกี้ออกมาอีก ใครจะไปทำคลิปแบบนี้ หลายท่านที่อยู่ใต้ท่านก็รู้อยู่แล้วว่ามีใครเกี่ยวข้องบ้าง นะครับจากที่ไหนได้อย่างไรผมระมัดระวังอย่างที่สุดในเรื่องนี้เพราะมันประเด็นเกี่ยวกับเรื่อง ศาสนาด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์ด้วยชาติพันธุ์ต่างๆท่านรู้เรื่องบ้างหรือเปล่า นะ เรื่องที่สอง เรื่องยาเสพติด ท่านพูดว่าผมไม่รับผิดชอบไม่ดูแลมากขึ้นอะไรก็แล้วแต่ท่านก็ลองไปดูที่ว่าเขาทำงานอะไรกันบ้าง ถ้าท่านอ้างว่ามันมีคนร่วมมือมีคนได้ประโยชน์ ก็แจ้งมานะฮะก็สอบสวนดำเนินคดีถ้าการเกี่ยวข้องก็ลงโทษ มันก็มีเท่านั้นบ้างกฎหมาย นะถ้าพูดไปเปล่าๆไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอกครับ นะเมื่อเช้าผมก็สังเกตดูก็พูดหลายอย่างเหมือนกัน นะเอารูปโน้นรูปนี้ออกมาอะไรออกมา สถานการณ์นี้มันก็เกิดมาอย่างต่อเนื่องเราพยายามจะแก้ไอ้คนชั่วมันก็ชั่วมากขึ้นมันก็มีวิธีการใหม่ๆมาสู้เราอีก มันก็ต้องช่วยแก้ไขกันต่อไป นะท่านบอกว่าไม่มีประสิทธิภาพมีจำนวนยาเสพติดเข้ามาประเทศเยอะมากส่งออกเป็น แกนกลางส่งออกในโลกในอาเซียน ก็นั่นแหละคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเราก็ต้องแก้ไขไปไงทุกเรื่องมันต้องแก้ไข นะครับต้องปรับปรุง ไม่ใช่ ปราบยาเสพติดคือฆ่าคนทิ้งไป 2,000 คน 3,000 คนเฉยๆอย่างเงี้ย มันถูกไหมล่ะครับ ทำได้ไหม นะปัญหายาเสพติดนั้นเป็นปัญหาที่มีความซับซ้อน ส่งผลกระทบต่อความมั่นคง เศรษฐกิจสังคมของประเทศ เราได้กำหนดให้เป็นวาระแห่งชาติเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาล นะครับตราบใดที่มีคนชั่วอยู่มันก็ต้องมีคดีแบบนี้มันต้องมีเรื่องแบบนี้ทุกเรื่องอ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะรักษากฎหมายและควรจะประพฤติตนตามกฎหมายให้ดีที่สุดของเรา นะเพื่อเราจะไม่ทำให้สถานการณ์มันรุนแรงเกิดขึ้นไอ้คนเลวก็ถูกกำจัดไปเท่านั้นเองตามกฎหมายด้วยนะครับ การแก้ไขปัญหายาเสพติดนั้น เริ่มต้นจากการเพิ่มประสิทธิภาพของกฎหมายและการบังคับใช้กฎหมาย ได้มีการปรับปรุงกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องแต่ซ้ำซ้อนกันจาก 24 ฉบับ ให้เหลือเพียงฉบับเดียวจะทำงานให้ได้ง่ายขึ้นรวดเร็วขึ้น เป็นประมวลกฎหมายยาเสพติดมีผลบังคับใช้แล้วตั้งแต่วันที่ 9 ธันวาคม 2564 ก็ส่งผลให้ประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของเจ้าที่สูงขึ้นโดยเฉพาะมาตรการด้านการปราบปรามจับกุมขยายผล รวมทั้งสามารถยึดอายัดทรัพย์สินได้มากกว่า 20,000 ล้านบาท รัฐบาลได้ดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติดในทุกมิติที่เกี่ยวข้อง มามีทั้งมิติแรกคือมิติในการป้องกันท่านต้องช่วยผม นะท่านรังเกียจท่านไม่ชอบผมก็ไม่ชอบยาเสพติดอะนะท่านก็ต้องช่วยพูดทำเข้าใจให้กับสังคมให้กับเด็กนักเรียนอย่าไปลองอย่าไปเสพท่านเคยพูดอย่างนี้ช่วยผมบ้างไหม ท่านก็ตำหนิแต่ข้าราชการเจ้าหน้าที่ที่ดีๆเขาก็มีไอ้คนชั่วมันก็เยอะ ก็ช่วยขจัดออกไปก็เท่านั้นแหละ นะครับทำให้ได้ก็แล้วกัน มิติการป้องกันนั้นก็ได้ให้กระทรวงศึกษา ได้สร้างภูมิคุ้มกันด้วยความรู้และหลักคิดที่ถูกต้องให้กับเยาวชน สร้างกลไกเฝ้าระวังยาเสพติดป้องกันสถานศึกษา ให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สร้างความเข้มแข็งให้กับครอบครัว สนับสนุนการบำบัดรักษาโดยชุมชน มิติในเรื่องการสกัดกั้นวันนี้กองทัพก็ได้เข้มข้นในเรื่องการเฝ้าระวัง นะมากขึ้นนะทำอยู่แล้วทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศทุกหน่วยงานก็เข้าไปตรวจสอบกัน นะก็มีการพบมีการเปลี่ยนแปลงวิธีการเคลื่อนย้ายวิธีการส่งออกวิธีการมันก็โจรน่ะ เราก็ต้องทำให้ทันโจร นะครับ แล้วข้อสำคัญคือประชาชนต้องเป็นส่วนร่วมในการที่จะช่วยเฝ้าระวังด้วยนะถ้าพูดปากลอยๆก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาผมว่านะ มิติในการปราบปรามพิจุดในการสกัดกั้นนั้นเราก็มีการ ตรวจสอบทั้งแนวชายแดนมีการปะทะ อาทิตย์ละครั้งสองครั้งเนี่ยทุกเกือบทุกอาทิตย์อ่ะ ทหารก็ไปเสี่ยงซุ่มอยู่นั่นน่ะ จับมาทีก็จำนวนมาก ท่านก็พูดมาเองแล้วว่าผลิตได้ง่ายได้เร็ว ในเรื่องของยา อะไรล่ะสารตั้งต้นยาเสพติดก็ได้ให้กระทรวงที่เกี่ยวข้องได้ ระงับการนำเข้า ที่ผ่านมาบางทีก็นำเข้ามาแล้วเกินมากกว่าความจำเป็นวันนี้ก็ลงไปแก้ตรงโน้นด้วย นะครับอันนี้เป็นเรื่องของกระทรวงอื่นที่เกี่ยวข้องก็ได้สั่งการไปหมดแล้วและตรวจสอบแล้วนะครับว่ามีการลดจำนวนลงให้ใช้เฉพาะภาคอุตสาหกรรมเท่านั้นไม่เหลือถ้าเหลือก็ไปทำยาเสพติดอีก ท่านก็พูดมาเองว่ายาเสพติดมันมาจากต่างประเทศถ้าส่วนใหญ่นะครับ มันก็เป็นอย่างนั้นแหละแต่ผมไม่อยากจะไปพูดให้มันต้องทะเลาะกับใครเขาอีก ก็มีความร่วมมือระหว่างประเทศอยู่แล้วมีกลไกในเรื่องเหล่านี้นะครับ เรื่องการปราบปรามได้เป็นการในเชิงรุกปราบปรามจับกุมผู้ค้ายาเสพติดในพื้นที่ แล้วก็ส่งข้อมูลให้ปปส.ขยายผลไปในการทำลายเครือข่ายจับกุมนายทุน และผู้เกี่ยวข้องมีการจับกุมในคดีในปี 65 และ 66 มากกว่า 1,500 คดี ผู้ต้องหามากกว่า 2,500 คน ได้ของกลางทั้งยาบ้ากว่า 800 ล้านเม็ด ยาไอซ์เฮโรอีนเคตามีนกว่า 80 ล้านกรัมและยังมีอีกที่จะต้องจับกุมในคดีต่อๆไปเรื่อยๆ นะครับข้อสำคัญคือท่านต้องเตือนลูกหลานของท่าน นะว่าอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอย่าไปลอง นะ ในเรื่องมิติการยึดทรัพย์สินปปส.ได้มีการบูรณาการอย่างใกล้ชิดกับสำนักงานปปง.กรมสรรพากรในการขยายผลยึดทรัพย์สินผู้ค้ายาเสพติด ที่นำเงินจากยาเสพติดไปฟอกเงิน หน่วยงานศาลและอัยการเร่งรัดกระบวนการทางคดียาเสพติดให้มีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ความร่วมมือระหว่างประเทศ ใช้กลไกการดำเนินงานตามโครงการสกัดกั้นยาเสพติด ทางท่าอากาศยานสากล และโครงการสกัดกั้นยาเสพติดทางท่าเรือสากล ที่ต้องประสานงานแลกเปลี่ยนข่าวสาร กับประเทศต่างๆอย่างต่อเนื่อง สร้างช่องทางสื่อสารเร่งด่วนที่มีประสิทธิภาพในทุกระดับ ผลจากการสกัดกั้นทั้งสองทางนี้ทำให้ปี 65 เราสามารถดำเนินคดียาเสพติดได้ถึง 144 คดี ปี 2566 ได้ 58 คดี 2 ปีนี้มีการยึดของกลางยาไอซ์เฮโรอีนเคตามีนได้มากกว่า 1,900,000 กรัม สิ่งสำคัญที่สุดวันนี้ก็คือเรื่องมิติการฟื้นฟู บำบัดรักษา คนที่ติดยาเสพติดเป็นบุคคลอันตราย วันนี้เราก็ได้ให้ลงไป ตรวจสอบสอดส่องมีกลไกทั้งท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านอสม.ไปสำรวจในพื้นที่ในแต่ละตำบลแต่ละหมู่บ้านแต่ละชุมชนมีผู้เสพยาเสพติด อยู่เท่าไหร่วันนี้ผมก็มีข้อมูลแล้วล่ะจังหวัด หลายจังหวัดซึ่งทางตำรวจกำลังสรุปมาให้ผมดูอยู่ ซึ่งมีทั้งประเภทที่ติดแล้วยังไม่มีอันตราย เรียกว่ายังเขียวอยู่อันที่สองคือส้มนี่เริ่มบ้าๆบอแล้ว อันที่สามคือแดง แดงนี่พร้อมจะฆ่าคนทุกคนเนี่ย นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาทางว่าเรา จะทำยังไงเพราะเขาก็คือคนไทยฆ่าเขาทิ้งไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นก็เราเอามาเข้าระบบการบำบัดรักษา วันนี้เราก็มีอยู่ในโรงพยาบาลสนับสนุนประจำตำบล นะมีวัดมีของท้องถิ่นมีอะไรอยู่แต่มันยังไม่พอแล้วครับเพราะคนมันติดจำนวนมาก เราก็เร่งรัดในเรื่องของการจะสร้างจัดสถานบำบัดรักษาวันนี้ก็ให้ทางกรมน.ได้ไปพิจารณาเรื่องนี้ว่าเอ๊ะ เราจะหาสถานที่ที่เรามีอยู่สถานที่ทางทหารอะไรบ้างได้ไหม เพราะคนบางคนมันอันตรายออกไปข้างนอกอันตราย วันนี้คนที่ไปเฝ้าดูเฝ้าคอยดูคอยแจ้งข่าวคอยให้ข้อมูลกับเราก็เขาก็เกรงอันตรายจะเกิดขึ้นกับเขาเพราะคนพวกนี้ดูมากๆมันก็บ้าเหมือนกัน นี่คือสิ่งที่มันทำมันไม่ง่ายนะเราคุณนะเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลมันจะทำอย่างเต็มที่ ในเรื่องของการช่องทางสื่อสารเร่งด่วนที่มีประสิทธิภาพอันนี้แจ้งเข้ามาเลยครับ นะคุณที่พูดเมื่อกี้เนี่ยคุณอาแจ้งเข้ามานะครับก็พร้อมที่จะเข้าดำเนินการ และบางอย่างมันก็ต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างกันนะฮะการร่วมมือระหว่างภาครัฐภาคประชาชน ในด้านมิติการบำบัดรักษานั้นเราก็เร่งรัดจัดทำกฎหมายฉบับรองหรือที่เรียกว่าอนุบัญญัติ กฎกระทรวงระเบียบต่างๆเพื่อใช้ในการบำบัดรักษาคัดกรองผู้เสพผู้ติดยาเสพติด เพื่อนำเข้าสู่กระบวนการที่เหมาะสม เมื่อกี้ที่ผมเรียนไปแล้วคือการจัดตั้งสถานที่บำบัดรักษาทั้งโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปโรงพยาบาลประจำตำบล แล้วผมก็มีดำริว่าเอ๊ะเป็นไปได้หรือไม่ที่เราจะจัดตั้งสถานบำบัดรักษาแบบที่ต่างประเทศเขาทำคือภาคเอกชนเป็นคนจัด เพราะว่าบางคนก็ ผู้ปกครองพ่อแม่ก็ไม่อยากจะไปเปิดเผย นะก็อยากจะรักษาลูกตัวเองในที่มันเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะไม่ทำให้เขาเสียชื่อเสียงผมก็เหมือนต่างประเทศเขาทำกำลังคิดอยู่จะทำได้ไหม นะครับเพราะฉะนั้นปัญหาของเราก็คือเมื่อเข้าไปรักษาแล้วจะต้องอยู่ให้ครบ ถ้าในพื้นที่มันก็มีปัญหาอีกนะ ให้ยาไปทียังไม่ครบโดสก็หนีออกมาอีกอะไรอีกนี่คือปัญหาที่มันวุ่นที่สุดอะนะก็เราต้องแก้ให้ได้แล้วกัน นะวันนี้ก็จะหาพื้นที่ที่ควบคุมได้ นะไม่ได้เอาเขามาขังเขิงอะไรเอาเขาเข้ามาแล้วให้มันหยุดยาให้ได้ นะให้ยาอะไรล่ะเพื่อแก้ไขการติดยา พร้อมทั้งฝึกอาชีพให้เขาไปด้วยเมื่อออกมาแล้วก็มีงานทำนะครับเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหามันเป็นการแก้ปัญหาทั้งระบบ วันนี้เราใช้อสม.และทำหน้าที่เป็นคู่บัดดี้ติดตามผู้ป่วยในชุมชนจนกว่าจะหายขาด จนและสร้างระบบการบำบัดฟื้นฟูในรูปแบบใหม่ก็คือชุมชนเป็นฐาน ให้กระทรวงแรงงาน ส่งเสริมให้ผู้ผ่านการบำบัดฟื้นฟูมีทักษะความรู้ในวิสาขาวิชาชีพจัดหางานให้ทำ นอกจากระดับชุมชนแล้วนะซึ่งถือว่าเป็นฐานรากของประเทศ กระทรวงมหาดไทยก็ได้มีการสนับสนุนการบริหารงานในทุกมิติเช่นการจัดตั้งชุดปฏิบัติการตำบล ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน จัดเจ้าที่ก็ไปค้นหาผู้เสพผู้ติดยาเสพติดในหมู่บ้านชุมชน จัดให้มีการลงทะเบียนในระบบ สอดส่องป้องกันเฝ้าระวัง ป้องกันการแพร่ระบาดยาเสพติดในแหล่งมั่วสุม เปิดช่องทางสื่อสารเพิ่มเติมจากสายด่วนศูนย์ดำรงธรรม 1567 แจ้งเบาะแสร้องเรียนขอรับความช่วยเหลือรวมทั้งจัดตั้งศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมให้ครบทุกจังหวัดเพื่อจะเป็นการสร้างกลไกที่ต่อเนื่องเพื่อให้ผู้ที่ผ่านการบำบัดมีงานทำ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลทุกรัฐบาลจำเป็นต้องรับผิดชอบนายกรัฐมนตรีทุกคนก็รับผิดชอบอยู่แล้ว แต่ต้องดำเนินการให้มันถูกวิธี นะครับเพื่อไม่ให้เกิดการสร้างปัญหาใหม่ต่อไปในอนาคต ต้องใช้กฎหมายให้มันถูกต้อง ใช้กระบวนการยุติธรรมเคารพใน อำนาจต่างๆทางด้านกระบวนการยุติธรรม ประเทศใดที่ไร้ซึ่งกฎหมาย มันไม่ใช่ประเทศนะฮะ วันหน้ามันก็แตกไปหมดอะนะ สิ่งที่ผมอยากจะเตือนพวกเราทุกคนก็ผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับในการที่ทำให้บ้านเมืองมีความรักความสามัคคีไม่แตกแยกเพราะเราคือประเทศไทย ถ้าเราแตกแยกแบ่งกันไปแบ่งกันมาแบบนี้วันหน้าเราจะ ไปไหนไม่ได้ ที่เรากำลังพยายามทำวันนี้ก็คือทำให้ประเทศไทยก้าวไปสู่อนาคตให้ได้ให้มากที่สุดให้ดีที่สุด เราได้รับการยอมรับจากต่างประเทศมากพอสมควร ผมเดินทางไปต่างประเทศผมไม่เห็นเขารังเกียจผมสักคนเลย เขาก็คุยกับผมทุกประเทศอะผู้นำทุกประเทศเขาก็พูดกับผม การประชุมต่างประเทศเขาก็เชิญผมไป เขายังชื่นชมด้วยซ้ำไปว่าทำได้ยังไงการแก้ปัญหาโควิด -19 ทำยังไงประชาชนอยู่ได้ทำยังไงโรงงานอุตสาหกรรมไม่ต้องปิดงานไม่ต้องปิดงาน แรงงานยังทำงานได้อยู่ นี่คือสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยแต่ท่านมองไม่เห็น ท่านเห็นแต่สิ่งไม่ดี บางอย่างท่านก็ไม่เข้าใจ บางอย่างท่านก็ไม่ร่วมมือบางอย่างท่านก็ไม่เคารพกฎหมาย กฎหมายนี่คือความเท่าเทียม ทุกคนผู้อยู่ภายใต้กฎหมายอันเดียวกันนี่คือเรียกความเท่าเทียม ผมอยากจะทราบว่าท่านจะมีอำนาจขึ้นมาแล้วท่านไม่มีกฎหมายท่านจะไม่มีกฎหมายอะไรเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แยกคนทุกกลุ่มทุกฝ่ายไปหมด มันไม่ใช่ประชาธิปไตยที่ถูกต้องหรอกครับผมว่าประชาธิปไตยที่ถูกต้องก็คือประชาธิปไตยที่มีสิทธิเสรีภาพมีหน้าที่ นะ แต่ทั้งนี้ต้องไม่เป็นละเมิดสิทธิผู้อื่นนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดท่านต้องสอนคนเหล่านี้ เด็กของเราหลายคน ถูกบิดเบือนไป ก็กรุณารับผิดชอบด้วยแล้วกันวันหน้านะ ขอบคุณครับ